ฟังพระไตรปิฎก ยกทุกข์ที่เต็มอกออกไป EP ที่105 เสียงอ่านพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวง เล่มที่1 หน้าที่105 ข้อที่41 โดยอาจารย์ต้องน้ำมนต์เวท ประจำวัน อาทิตย์ที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2563 พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์ผู้หญิงผู้ตายแล้วยังไม่ถูกสัตว์กัดมาในสำนักภิกษุ แล้วให้ครอบองค์กำเนิดด้วยปัสสาวมัตคือของหญิงมีเครื่องลาดของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาดของภิกษุมีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงมีเครื่องลาดของภิกษุก็มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาดของภิกษุ ก็ไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไปแต่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้วยินดีการหยุดอยู่ยินดีการถอนออกต้องอาบัติปาราชิกพวกภิกษุผู้เป็นข้าศึกพามนุษย์ผู้หญิงผู้ตายแล้วยังไม่ถูกสัตว์กัดมาในสำนักภิกษุแล้วให้ครอบองค์กำเนิดด้วยปัสสาวมัคคือของหญิงมีเครื่องลาดของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาดของภิกษุมีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงมีเครื่องลาดของภิกษุก็มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาดของภิกษุก็ไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ถ้าเธอยินดีการเข้าไปยินดีการเข้าไปถึงที่แล้วยินดีการหยุดอยู่ยินดีการถอนออกต้องอาบัติปาราชิก พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึกพามนุษย์ผู้หญิงผู้ตายแล้วยังไม่ถูกสัตว์กัดมาในสำนักภิกษุแล้วให้ครอบองค์กำเนิดด้วยปัสสาวมัค คือของหญิงมีเครื่องลาดของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่งของหญิงไม่มีเครื่องลาดของภิกษุมีเครื่องลาดหนึ่งของหญิงมีเครื่องลาดของภิกษุก็มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาดของภิกษุก็ไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไปไม่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้วไม่ยินดีการหยุดอยู่แต่ยินดีการถอนออกต้องอาบัติปาราชิกพวกภิกษุผู้เป็นข้าศึกพามนุษย์ผู้หญิงผู้ตายแล้วยังไม่ถูกสัตว์กัดมาในสำนักภิกษุแล้วให้ครอบองค์กำเนิดด้วยปัสสาวมัคคือของหญิงมีเครื่องลาดของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่งของหญิงไม่มีเครื่องลาดของภิกษุมีเครื่องลาดหนึ่งของหญิงมีเครื่องลาดของภิกษุก็มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาดของภิกษุก็ไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไปไม่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้วไม่ยินดีการหยุดอยู่ไม่ยินดีการถอนออกไม่ต้องอาบัติ21มนุสสสิตถีมตะอัคขายิตะจตุตกะอมพวกภิกษุผู้เป็นข้าศึกพามนุษย์ผู้หญิงผู้ตายแล้วยังไม่ถูกสัตว์กัดมาในสำนักภิกษุแล้วให้ครอบองค์กำเนิดด้วยปากคือของหญิงมีเครื่องลาดของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาดของภิกษุมีเครื่องลาดหนึ่งของหญิงมีเครื่องลาดของภิกษุก็มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาดของภิกษุก็ไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ถ้าเธอยินดีการเข้าไปยินดีการเข้าไปถึงที่แล้วยินดีการหยุดอยู่ยินดีการถอนออกต้องอาบัติปาราชิก